อนเดิมเนี่ยค่ะ เงินที่เขาลงทุนใหม่ในก้อนเดิมเนี่ยค่ะ ลงทุนเนี่ย สองพันสี่ ถูกไหมคะ เขาจะใช้เงินแค่ สองพันสี่ แต่ว่าเขาลงทุน สามพัน ค่ะ สองพันสี่ เนี่ยมันหมายถึงเขาขายเหรียญของเขามาแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดี ที ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวหนูส่ง อันนี้เข้าไปให้ค่ะ อ่ะ ต้อง ต้อง ต้องไล่ดูตามกันนะคะ อ่ะ คนที่เข้าใจแล้วก็จะเห็นภาพแล้วก็ พร้อมที่จะ อ่า ไปต่อกันนะคะ แต่คนที่ยังไม่เห็นภาพก็จะยังไม่เข้าใจค่ะนะคะ อ่า เดี๋ยวหนูอธิบายตามนี้เลยนะคะว่า เขาลงทุน สามพัน เหรียญนะคะ เขาต้องจ่าย ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ ค่ะ สามพัน ค่ะ ถูกไหมคะ เขาลงทุนปั๊บคนเก่าเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้กรณีที่ป้าอ๋อยพูดเนี่ยค่ะ คนเก่าหรือว่าคนใหม่เลยคะ คนเก่าที่มี ยู เอส คนที่มาจาก เอ ไอ หรือว่าคนใหม่เลยคะ
อ๋อไม่ทราบแต่เห็นเขาส่งไลน์ส่วนตัวมาไม่ทราบว่าเขาจะไปปิดใหม่หรือว่าคนเก่าค่ะ
อ่ะถ้าเป็นปิดเคสใหม่นะคะ อ่าปิดเคสใหม่เนี่ยค่ะ ซื้อเขาจนซื้อเขาไปตลอดค่ะจนจบแพ็กเกจนั่นแหละค่ะ แต่นะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อหมดเนี่ยค่ะ ถ้าเราซื้อหมดเนี่ยค่ะเขาก็จบแค่นั้นถูกไหมคะ ทีเนี้ยในระหว่างที่ซื้อเนี่ยค่ะ ซื้อคืนมาเนี่ยค่ะ เขาจะมีพอร์ตการลงทุนของเขาเพิ่มเพราะว่ามีส่วนของ เอ็ม ไอ เอ ที อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ เขาจะสามารถนำ เอ็ม ไอ เอ ที เนี่ยไปผสมกับ เอ็ม ซี ที ของเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็สโนลงไปค่ะ มันจะทำให้รอบของการซื้อคืนเนี่ยค่ะ สามพัน เหรียญได้รับเร็วขึ้นเพราะว่า ยู เอส ดี ที เนี่ยจะออกมามากขึ้นค่ะ อ่าหนูพูดกรณีคนที่มาจาก เอ ไอ ก่อนแล้วกันนะคะว่า เมื่อมีการลงทุนใหม่ สามพัน เหรียญตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ คนที่มาจาก เอ ไอ สามารถนำ ยู เอส ดี ที เนี่ยค่ะมาขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ นะ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้คือสำหรับในคนที่อยู่นามสกุลเจ็ดนามสกุลนะนามสกุลอื่นไม่เกี่ยวนะคะ เอาเจ็ดนามสกุลนี้ก่อนค่ะ ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะสกุลอื่นไม่เกี่ยวค่ะ ต่อไปนี้เวลาจะรับซื้อหรืออะไรก็ดูนามสกุลกันด้วยค่ะว่าอยู่ในนามสกุลเดียวกันหรือเปล่าค่ะนะคะ โอเคนะตกลงกันนะคะว่าต่อไปเนี้ยเราจะซื้อเฉพาะคนที่ อยู่ในนามสกุลเจ็ดนามสกุลนี้นะคะ โอเคทีนี้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถ้ามีการเพิ่มนามสกุล อ่า มีการเพิ่มนามสกุล ก็ฝากแจ้งมาใน list room ด้วยนะคะ อ่าฝาก copy นามสกุลแล้วก็เติมต่อท้ายค่ะนะเพราะว่าถ้านามสกุลอื่นนะคะ เราก็จะไม่ไม่ได้รับซื้อกันอีกถูกไหมคะอ่ะโอเค อ่ะทีมของทีมของน้องอีฟเป็น เค โอ นะคะ เค โอ อ่ะแล้วเพิ่มมาอีกหนึ่งนามสกุลนะ เป็นแปดนามสกุลที่อยู่ในห้องนี้นะคะอ่ะเพราะว่าเราทีมเราเติบโตนะบอกแล้วห้า star สองรหัสนะคะ ห้า star สองรหัสอ่ะไม่โตได้ไงเนาะ โตทีมทีมทีมเยอะนะครอบครัวใหญ่นะ ลูกเยอะด้วยใช่ค่ะลูกดกค่ะ อ่ะเราคุยกันต่อเรื่องของอันนี้นะคะ เรื่องที่ป้าอ๋อยบอกค่ะ นะ สำหรับคนที่มาจากแพลตฟอร์ม เอ ไอ นะคะเขาจะเดินต่อได้ยังไง ถ้าเขาลงทุนใหม่ สามพัน เหรียญนะคะ สามพัน เหรียญเนี่ยค่ะ เขาจะต้องจ่าย ยู เอส ดี ที ทั้งหมด สามพัน ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ ค่ะนะ โดยใช้สูตรผสม อ่าตามข้อหนึ่งเลยค่ะ นะคะ แล้วคนที่มาจาก เอ ไอ เนี่ยมี ทรัพย์สินเดิมคือ ยู เอส ดี ที เนี่ยค่ะ สามารถนำ ยู เอส ดี ที มาขายได้ครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ลงทุนใหม่ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ใน rate ศูนย์จุดแปด ค่ะ แล้ว rate ศูนย์จุดแปด อ่ะ โอเค หนึ่งพันห้าร้อย คูณ ศูนย์จุดแปด ได้ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ ศูนย์จุดแปด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็น ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอ็ม ไอ เอ ที rate หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ก็จะได้ หกร้อย ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ กับ ห้าร้อยสี่สิบ เอ็ม ไอ เอ ที ค่ะ แล้วทีนี้เวลาจะโอนเงินนะ ให้เขาใช้วิธีการหักลบกลบหนี้ไปเลยค่ะ ว่า เขาลงทุนใหม่แล้วเขาขายของเก่าของเขาเนี่ยค่ะ ก็ให้นำเนี่ย สามพัน เนี่ยลบด้วย หกร้อย ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะโอน ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ มาเนี่ยค่ะ แค่ สองพันสี่ร้อย ค่ะ แค่ สองพันสี่ร้อย นะคะ ทีนี้ อ่ะ เมื่อเขาโอนเงินมาปั๊บเขาจะได้แพ็กเกจ สามพัน ไปค่ะ ส่วนผสมที่เป็นแพ็กเกจ สามพัน พร้อมกับอีก ห้าร้อยสี่สิบ เอ็ม ไอ เอ ที ค่ะ ให้เขานำ ห้าร้อย เอ็ม ไอ เอ ที ที่เขาได้รับตรงนี้ค่ะ ไปผสมกับ เอ็ม ซี ที ของเก่าของเขาค่ะ มาลงมาสโนเพิ่ม จะเพิ่มในรหัสเดิมหรือในรหัสใหม่ก็ได้ค่ะ อีกพันเหรียญค่ะ รวมเขาจะได้พอร์ตใหม่ค่ะ ใน เอ็ม ไอ เนี่ยค่ะ ทั้งหมด สี่พัน เหรียญถูกไหมคะ สี่พันเหรียญทีนี้ ยู เอส ดี ที ค่ะ ที่ออกมาจากอ่า สี่พัน เหรียญนี้ เท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะ แอล อี เขารับผิดชอบซื้อคืนกลับมาค่ะ ซื้อคืนจำนวน สามพัน ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ ค่ะ ทำไมถึงให้ สามพัน ค่ะ ที่นางงามบอกว่าเราเนี่ยจะไม่ protect แค่นักลงทุนอย่างเดียวค่ะ เราจะ protect แอล อี ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ถูกไหมคะ เพราะว่าอย่าลืมค่ะ แพลตฟอร์มอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่จำกัดให้ แอล อี ซื้อคืนที่ สามพัน ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ ค่ะ ในส่วนกำไรเพราะว่า สี่พัน เหรียญที่เกิดขึ้นตรงนั้นค่ะ มัน สามพัน เหรียญแรกงอกออกมาเป็น หกพัน ถูกไหมคะ ส่วนอีก หนึ่งพัน งอกมาอีก หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ มันจะออกมาทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย ลองคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ ค่ะ อ่ะ เจ็ดพันหกร้อย นะคะ เจ็ดพันหกร้อย คูณด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ protect แอล อี เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แพลตฟอร์มเกิดเปลี่ยนแปลงนะคะ แอล อี ทุกคนจะต้องมานั่งใช้ทั้งทุนและกำไรทั้งหมดในแพลตฟอร์มตรงนั้น ซึ่งเราก็มองว่าเมื่อเกิดการลงทุนในแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยค่ะ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ แอล อี เนี่ยก็คือหนึ่งในคนที่ลงทุนเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทำไม แอล อี ถึงจะต้องมานั่งรับผิดชอบในส่วนที่เป็นกำไรเนี่ยค่ะ ให้กับนักลงทุนตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มเกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่ามันจะไม่มีใครเสียหายเลยแม้แต่คนเดียว ถ้านักลงทุนได้ทุนของตัวเองคืนกลับไป แล้ว แอล อี ของเขาเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งควักเนื้อของตัวเองเนี่ยค่ะ จ่ายให้กับคนใดคนหนึ่งในส่วนที่เป็นกำไรของเขาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันบ่งบอกถึงความรับผิดชอบของ แอล อี ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มยังคงไปต่อยาวๆไปต่อเรื่อยๆค่ะ แอล อี ทุกคนรับซื้อกลับคืนมาหมดอยู่แล้วค่ะ แต่ที่เราออกกฎตรงนี้มาเนี่ยค่ะ เราต้องการ protect คนที่เป็น แอล อี ด้วยค่ะว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยโอ้โหต้องมานั่งจ่ายนักลงทุนลงทุนไปแค่ สองพันสี่ร้อย ถูกไหมคะ ใช้เขาจ่ายมาแค่ สองพันสี่ร้อย แต่ แอล อี ต้องจ่ายกลับไปให้เขาถึง ห้าพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยค่ะ จ่ายให้เขาเกินอีกเท่าตัวค่ะ ถามว่าแล้วใครจะอยากเป็น แอล อี อีกไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องการ protect ทั้งคนลงทุน แล้วก็ protect ทั้งคนที่เป็น แอล อี ค่ะ อย่าลืมค่ะว่า แอล อี ก็คือหนึ่งในนะหนึ่งในคนลงทุนเหมือนกันถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มปกติอยู่ยาวยันหลานบวชค่ะ มีเท่าไหร่เดี๋ยวค่ะ ผลิต ยู เอส ดี ที ออกมาไม่พอต่อการรับซื้อของ แอล อี ด้วยค่ะ เพราะ ยู เอส ดี ที จะออกมาไม่ทันกับตลาดใหม่ที่เกิดขึ้นค่ะ แต่ไอ้ตรง สามพัน ตรงเนี้ยเราต้องการ protect ว่าเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดเลย แพลตฟอร์มปิดจอดำเกิดขึ้นตรงเนี้ยค่ะ นะ แอล อี ต้องจ่ายถึง ห้าพันสามร้อยยี่สิบ ในขณะที่รับเงินของ ของนักลงทุนมาแค่ สองพันสี่ร้อย ค่ะ แต่ต้องจ่ายถึง ห้าพันสามร้อยยี่สิบ ค่ะ ถามว่าสิ่งที่หนูกำลังสื่อสารอยู่ตรงเนี้ย มันแฟร์ไหมอะคะสำหรับคนที่เป็น แอล อี แล้วก็แฟร์ไหมสำหรับนักลงทุน นักลงทุนเนี่ยหนึ่งการลงทุนมีความเสี่ยง เมื่อเกิดความเสี่ยงใดๆเกิดขึ้น ยังไงนักลงทุนก็ได้ทุนค่ะ ไม่มีการขาดทุนค่ะ ถูกไหมคะ แต่สำหรับคนที่เป็น แอล อี เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่บอกว่ารับซื้อคืนที่ สามพัน เหรียญ แอล อี เนี่ยเสียหายมากค่ะ บอกเลยค่ะ ถูกไหมคะ เสียหายมาก แล้ว แอล อี ก็คือนักลงทุนเหมือนกัน ที่เขาพร้อมที่จะรับผิดชอบให้กับคนที่รับผิดชอบทุนให้กับคนที่เดินตามมาค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าแฟร์ไหมค่ะ ถ้าใคร ถ้าใครคิดว่าจะรับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ มา เดี๋ยวหนูจะเป็น แอล อี ให้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นมาเลยค่ะ หนูลงทุนแค่ สองพันสี่ร้อย จ่ายหนูมา ห้าพันสามร้อยยี่สิบ ค่ะ หนูจะไม่เป็น แอล อี หนูจะไปขึ้นตรงกับ แอล อี นั้นเลยค่ะ เวลาหนูลงทุนค่ะ อ่า มีใครบ้างกล้ารับผิดชอบทั้งหมดแบบเนี้ย เมื่อเกิด เมื่อเกิดแพลตฟอร์มเลวร้ายที่สุด แพลตฟอร์มปิดจอดำเนี่ย รับผิดชอบทั้งทุนและกำไรให้กับนักลงทุนทั้งหมดค่ะ มีไหม หนูบอกมันไม่มีหรอก เพราะนั้นเราต้องแฟร์ๆต่อกันนะคะว่าทั้ง แอล อี เองเนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องไม่เจ็บตัว ถูกไหมคะ ทั้งนักลงทุนก็ไม่เจ็บตัว ให้มัน win-win หมดทุกฝ่าย หนูถึงต้องออกกฎกติกาแบบนี้ให้ขึ้นมา แต่ถ้าแพลตฟอร์มมันอยู่ดีมันอยู่ยาว มาเถอะ ยู เอส ดี ที อะผลิตมันไม่พอกับตลาดใหม่ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ อย่าลืมว่านะ คนที่เคยเข้ามาในแพลตฟอร์มแรกนะคะ เขาทำกันมาแล้วเนี่ยประมาณสองปีสองปีกว่าๆแล้วค่ะ flow มากค่ะ ผลิตออกมาไม่เท่าไหร่ค่ะ อย่าคิดนะว่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยนะ จะมีคนขายให้ไม่มี ถ้าไม่ได้สามสิบไม่ขายค่ะ นะไม่มีใครขายค่ะ เพราะนั้นต้องแย่งกันซื้อค่ะ ต้องแย่งกันให้ราคาค่ะ กับคนที่ผลิต ยู เอส ซี ที ออกมาค่ะ อันนั้นคือระยะเวลาที่สองปีที่แพลตฟอร์ม run มาแล้วค่ะ ตอนนี้แพลตฟอร์ม เอ็ม ไอ run มาได้แค่หนึ่งเดือนนิดๆค่ะ มันอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงค่ะ แต่ถ้าการทำงานของ Networker ยังคงจัดสภากาแฟเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ค่ะ ยังคงมีการแนะนำอย่างต่อเนื่อง มีการจัด intensive อย่างต่อเนื่องให้ความรู้กับคนที่ลงทุนแล้วค่ะ ได้เห็นโอกาสว่าเขาจะร่ำรวยจากแพลตฟอร์มนี้ได้อย่างไรค่ะ คนที่เป็นนักลงทุนก็พร้อมที่จะเป็น networker ค่ะ จากการที่เข้าเรียนรู้ใน intensive ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นหนูเคยผ่านในแพลตฟอร์มของบริษัทนี้มาแล้วค่ะ ที่เขาเปิดเป็นแบบว่า อ่า ให้เป็นแบบ business model แบบ เอ็ม ไอ แบบเนี้ย หนูบอกเลยว่ารวยมากค่ะ แต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวค่ะ คุณต้องรับเป็นคริปโตเคอเรนซีค่ะ คุณห้ามรับเงินสดเข้าบัญชีธนาคารนะ แต่บางคนถ้าพร้อมที่จะรับผิดชอบนะ ก็ก็อยากรับก็รับนะ เพราะว่ามีบางคนเขาก็ยังรับเงินสดอยู่ เพราะว่าเขามั่นใจค่ะว่าเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบตรงนั้นค่ะ แต่หนูบอกว่ารับเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันดีที่สุดแล้วค่ะค่ะ โอเคเนาะอ่ะป้าอ๋อยคะเข้าใจไหมคะไอในสิ่งที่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 หนูเขียนค่ะ แล้วอย่าลืมว่าไอ้ตรงไอ้ตรงสามพันเหรียญที่ แอล อี รับซื้อคืนเนี่ยค่ะ เมื่อเขาได้ทุนคืนแล้วเนี่ยค่ะ ทุกๆรอบที่มีการที่มีการซื้อ ยู เอส ดี ที เนี่ย เขาได้ เอ็ม ไอ เอ ที เอาวนกลับไปสโนค่ะ เขาจะไม่ได้มีพอร์ตแค่ สี่พัน เหรียญค่ะ เขาจะมีพอร์ตไปอ่ะ สี่พันสองร้อย เหรียญ สี่พันสี่ร้อย เหรียญ สี่พันแปดร้อย เหรียญ ห้าพัน เหรียญ หกพัน เหรียญค่ะ พอร์ตของเขามันจะเยอะขึ้น มันจะทำให้ ยู เอส ดี ที ของเขาออกมากขึ้นค่ะ แล้วมันจะทำ